สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้พบกับข่าวเด็ดเจ็ดสีนะคะไปติดตามความคืบหน้าค่ะการค้นหาคนงานก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มที่พลัดตกหลุมลึก สิบเก้า เมตรตอนนี้ยืนยันว่าเสียชีวิตแล้วนะคะทางนายสุริยชัยรวิวรรณผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้กล่าวถึงกรณีนายดาวคนคุมเครื่องเจาะเสาเข็มที่พลัดตกหลุมดินโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มเบื้องต้นจากการประเมินสถานการณ์ภาพรวมเชื่อว่าได้เสียชีวิตแล้วคาดว่าศพอยู่ที่ความลึก สิบห้าถึงสิบหก เมตรเจ้าหน้าที่จะเร่งค้นหาให้พบก่อนค่ำวันนี้ทางนี้เจ้าหน้าที่ในส่วนของการขุดเปิดหน้าดินก็ได้ขุดเปิดด้วยรถแบ็คโฮขุดลงไปให้ลึกได้สุดไม่เกิน สิบ เมตรเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อโครงสร้างพื้นฐานส่วนที่เหลือนั้นก็จะเป็นการใช้การคุ้ยดินด้วยมือจนกว่าจะพบร่างผู้เสียชีวิตค่ะ ต่อกันที่ข่าวการเมืองกันบ้างนะคะวิบากกรรมภูมิใจไทยค่ะเมื่อเจออดีตผู้สมัครสวยื่นยุบพรรคนะคะหลังมีการงัดนำหลักฐานเด็ดเนี่ยพร้อมเส้นทางการเงินโยงเลขาพรรคมีเอี่ยวกับเรื่องของการหัวเลือกสวค่ะ นายกุสุมาลวตีสิริโกมุตอดีตผู้สมัครสวนำหลักฐานว่าพรรคภูมิใจไทยเกี่ยวข้องหัวเลือกสวมาให้คณะกรรมการการเลือกตั้งวินิจฉัยยุบพรรคภูมิใจไทยตามรัฐธรรมนูญที่ว่าด้วยการได้มาซึ่งสวในเรื่องการอ้างยี่ฟอกเงินโดยการยื่นร้องเป็นเส้นทางการเงินที่อาจโยงไปถึงเลขาธิการพรรคเมื่อเลือกตั้งสวเสร็จเรียบร้อยแล้วได้เรียกสวที่ผ่านการเลือกมาที่โรงแรมแห่งหนึ่งให้สวเขียนใบลาออกหากมีการทำผิดจากที่สั่งก็จะยึดใบลาออกและให้ลาออกไปเลยเพื่อให้สวอยู่ภายใต้การสั่งของพรรคภูมิใจไทยมีหลักฐานเป็นรูปถ่ายคลิปเสียงและภาพถ่ายการเซ็นใบลาออกหลักฐานการโอนเงินโดยจากนี้จะขอคุ้มครองพยานจากกรมสอบสวนคดีพิเศษด้วย ช่วงนี้พักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้ามาติดตามข่าวดีนะคะรถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนต่อขยายเปิดใช้งานแล้วค่ะ มาดูข่าวดีกันค่ะรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะคะที่เชื่อมเข้าเมืองทองธานีเปิดให้ใช้ฟรีแล้วค่ะ รถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนต่อขยายเข้าเมืองทองธานีเปิดให้ทดลองใช้ฟรีแล้วนะคะก่อนจะเริ่มเก็บค่าบริการตั้งแต่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้เป็นต้นไปเดือนนี้ยังไม่เก็บค่าบริการเพิ่มในสองสถานีส่วนต่อขยายคือสถานี Impact เมืองทองธานีและสถานีทะเลสาบเมืองทองธานีเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา หกโมงถึงสี่ทุ่มส่วนวันหยุดนั้นก็เปิดให้บริการถึงเวลา ห้าทุ่มครึ่งค่ะ ช่วงนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมานะคะตัวตึงแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะในบาสเกตบอล สามคูณสาม นักเรียนชายแชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี แม้ว่าอัสสัมชัญนครราชสีมาจับสลากในรอบชิงแชมป์ภูมิภาคอยู่ในกลุ่ม B ที่ว่ากันว่าเป็น Group of Death ที่มีทีมร่วมกลุ่มฝีมือดีอย่างสุวรรณภูมิวิทยาลัยจากร้อยเอ็ดและชัยภูมิภักดีชุมพลจากชัยภูมิแต่อัสสัมชัญนครราชสีมาก็เป็นทีมที่อัดแน่นไปด้วยนักบาสเกตบอลเยาวชนทีมชาติไทยถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ภาคอีสานมาลุ้นกันค่ะทีมใดจะเป็นตัวแทนภาควันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ และอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ที่เซ็นทรัลโคราชนะคะชมการถ่ายทอดสดผ่านทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ตามหน้าจอนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวช่วงต่อไปนะคะในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีในรายการข่าวเย็นประเด็นร้อนสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ